ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของโรคที่เป็นกันบ่อยๆนะก็คือเรื่องของการเกิดโรคต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ ใครที่เป็นบ่อยๆหรือว่ามีลูกหลานเจ็บป่วยบ่อยๆนะครับ เป็นโรคต่อมทอนซิลอักเสบแล้วมันโตขึ้น ครับอักเสบบ่อยๆ บางทีอาจจะเกิดอะไรที่มันจะทำให้รุนแรงมากกว่านั้นก็ได้ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ ต่อมทอนซิลเนี่ยต้องเกริ่นก่อนนะว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆตัวที่จะช่วยดักจับ เชื้อโรคก่อนที่มันจะลงคอไป นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดการอักเสบจากอะไร นะส่วนใหญ่ก็คือจากการติดเชื้อนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อ ไวรัส นะครับ ถ้ามีการติดเชื้อเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะมีการต่อสู้รบกัน สู้รบปรบมือระหว่างภูมิต้านทานของคนตัวเรา กับเชื้อโรค นะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีภูมิต้านทานเรานะครับเม็ดเลือดขาวภูมินู่นนี่นั่นอะไรนะครับ มันออกมาเนี่ย แล้วมีเชื้อโรคอยู่ด้วย สมรภูมิรบก็คือตรงต่อมทอนซิลนั่นเอง และต่อมน้ำเหลืองอื่นๆนะฮะถ้าติดเชื้อเยอะ ถ้าเราเพลี่ยงพล้ำภูมิต้านทานเราตก มันก็จะเกิดเจ็บคอ ต่อมอักเสบต่อมทอนซิลโตขึ้น นะก็คือเพลี่ยงพล้ำแพ้นั่นเองนะภูมิต้านทานเราแพ้นะครับ ก็จะเกิดโรคขึ้นมานะก็เรียกว่าต่อมทอนซิลอักเสบ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เฮ้ยมันเริ่มระคายคอเจ็บคอนิดๆแล้วนะพอสายๆหน่อยเอาเริ่มเบาขึ้น อันนั้นคือเราชนะครับ นะภูมิต้านทานเรามีอยู่ นะครับแล้วก็ไปกำจัดเชื้อต่างๆ ที่มันเข้ามาทาง คอหรือว่าทางเดินหายใจส่วนบนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วชนะหมด มันก็จะไม่เกิดโรคขึ้นมานั่นเองนะพอเจ็บคอเบาขึ้นไปแล้วก็หายเลย นะไม่เป็นนะครับ แต่ในคนที่ภูมิต้านทานต่ำไม่ว่าด้วยกรณีใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเพลี่ยงพล้ำนะโดยการที่แพ้เชื้อโรคที่มันเข้ามา อาจจะไม่มีภูมิต้านทานเก่าอยู่เลยก็ได้นะครับ มันก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมามากขึ้น แล้วก็ไปเรื่อยเลยนะครับ ถ้าเกิดภูมิต้านทานต่ำมากเลยเนี่ย ไม่มีภูมิเลยกับเชื้อตัวนี้ ไข้มันก็จะสูง นะน้อยซึมเจ็บคอมากขึ้น บางคนเป็นหนอง นะอยู่ที่ต่อมทอนซิลนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างนะอาจจะเป็นข้างเดียวก็ได้เอาเจ็บคอข้างซ้ายมากกว่าเอาเปิดดูปรากฏโอ้โหคอแดงเป็นหนองเลย นะต่อมทอนซิลโตไปข้างหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่า เป็นต่อมทอนซิลอักเสบข้างเดียว นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทั้งสองข้างนะโดยเฉพาะเป็นเชื้อไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รักษาแล้วเนี่ย ก็ให้คุณหมอเขารักษาไปแล้วกัน นะแต่ว่ากลไกการเกิดก็คืออย่างที่ผมพูดไปนั่นเองนะทีนี้การเกิดโรคนี้เนี่ย เป็นจากอะไรได้บ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการที่ภูมิคุ้มกันเราต่ำ นะไม่ว่าจะเป็นของกินของที่แพ้ของที่แสลง ของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้านนะครับ อดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยเครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววีนเหวียงทำงานหนักหักโหมนะครับสมบุกสมบันเดินทางไกลนะครับ หรือว่า ถูกอากาศเย็นเกาะกลุ่ม หรือมีความชื้นเกาะกลุ่มนะอะไรก็ว่าไปนะยกตัวอย่างที่เด็กไทยนะครับที่เป็นกันบ่อยๆนะครับก็คือเรื่องของการที่กินน้ำเย็นอีกกินน้ำแข็ง นะแล้วก็มีพัดลมเป่าจอแอร์ตกใส่พัดลมเพดานพัดลมอยู่ปลายเท้า นะครับ หรือนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งหน้า นะรถยนต์รถเก๋งแอร์เป่าตัว อาบน้ำสระผม กลางคืนหรือหลัง6 โมงเย็น อันนี้ก็คือจะมีความเย็นเกาะกลุ่มแล้วก็เกิดอาจจะทำให้เกิดต่อมทอนซิลอักเสบได้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่มีพฤติกรรมที่ผมพูดไปอยู่นะครับยกตัวอย่างพัดลมอยู่ปลายเท้าเจอกันบ่อยๆนะ เวลานอนเนี่ย หัวอยู่นี่ เท้าอยู่นี่ พัดลมอยู่นี่ แล้วไงครับส่วนใหญ่ก็จะเปิดสายกัน เปิดสายนึกภาพออกใช่ไหมฮะ นี่แหละครับนะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่หรือว่าเด็กก็แล้วแต่เนี่ยตื่นเช้ามาก็จะเริ่มเจ็บคอแล้วมีไข้รุมๆหนาวสั่น นะครับจากพัดลมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเอ้าทำไมเราหมอขี้ร้อนอ่ะทำยังไงดี เปิดได้นะพัดลมเนี่ยแต่ให้ย้ายพัดลมจากตรงนี้นะครับอยู่ปลายเท้าเนี่ยมาอยู่ด้านข้างตัว ข้างไหนก็ได้นะครับอยู่ตรงกลางตัวแล้วส่องลงขา ห้ามส่าย นะลงช่วงล่างของลำตัว นะครับเช็คกระแสลมให้ดีห้ามโดนหัวกับลำตัวเด็ดขาดนะครับห้ามร้อนจนเหงื่อแตกชุ่มเวลานอนด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่องขาไปแล้วเนี่ยเหงื่อแตก ก็ขยับขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดหนาวเกินไปก็ห่มผ้า แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่นอนกันหลายคน เอาคนที่ขี้ร้อนที่สุดอยู่ใกล้พัดลมที่สุด ขี้ร้อนลงรองลงมาก็ถัดลงมานะครับขี้หนาวก็อยู่ไกลๆพัดลมไปเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเรื่องของ ไม่ให้เกิดไข้หวัดหรือว่าต่อมทอนซิลอักเสบได้ง่ายขึ้นนะมันจะเป็นได้ยากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครนะครับสังเกตดูก็ได้นะครับเวลาที่ตื่นเช้ามาเนี่ยเอานะระคายคอ มีเสมหะนะเจ็บคอนู่นนี่นั่นนะครับแล้วสักพักหนึ่งเบาแล้ว นะบ้วนเสมหะไอดื่มน้ำไปนู่นนี่นั่นหายใจลึกๆไปสักพักหนึ่งเอ้าหาย อันนั้นคือภูมิต้านทานเรายังดีอยู่ นะครับแต่ในเด็กนะครับที่ภูมิต้านทานไม่ดี อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมีไข้ขึ้นสูงได้นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่บางทีอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของตำแหน่งพัดลม นะแต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำคนไข้หมดนะครับใครที่มาโรงพยาบาลแล้วป่วยบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะให้ย้ายพัดลมหมด นะมาอยู่ด้านข้างลำตัวนะครับแล้วส่องลงขาจ่อเลยนะหรือไม่ก็โชยๆก็ได้ นะครับแต่ห้ามส่ายนั่นเองนะไม่งั้นเดี๋ยวจะป่วยบ่อยนั่นเองครับโดยเฉพาะเด็กที่ไอเยอะๆนะบางคนไอเรื้อรังมานานครับมันก็จะ เทคนิคการใช้พัดลมช่วยก็จะทำให้เขาไม่เหงื่อแตกชุ่มเวลานอนนะเวลาเหงื่อแตกชุ่มเวลานอน ดึกๆมันจะอากาศเย็น ก็จะทำให้ป่วยบางทีเป็นปอดบวมได้เลย ครับเพราะฉะนั้นให้ช่วยให้เขานอนอุ่นหลับสบาย นะครับไม่ใช่เหงื่อแตกชุ่มนะอันนั้นคือร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไปนะจากพัดลมอยู่ปลายเท้าหรือว่าส่ายอยู่ข้างลำตัวนี้ก็ไม่ดีนะฮะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของต่อมทอนซิลอักเสบนะครับมันก็จะมีหลากหลาย ว่าเป็นเชื้ออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ให้คุณหมอเขาจัดการครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอักเสบบ่อยๆนะ บางคนเนี่ยเกินนะวัดเขาเรียกว่าเดือนเว้นเดือน นะปีหนึ่งเกิน6 ครั้ง อันนี้จะเข้าข่ายในการที่จะต้องผ่าตัดต่อมทอนซิลแล้วครับ นะเป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่คุณหมอหูคอจมูกเขาก็จะดูก็คือเรื่องของต่อมทอนซิลที่มันโตแล้วมัน ติดกันเงี้ย กลืนอะไรใหญ่ๆแล้วมันจะติดคอ นะไม่กลืนแล้วไม่ลงคอนะ แล้วก็แดงๆเรื่อยๆนิดนึงแล้วก็มาชนกันเลยเนี่ยอันเนี้ย อาจจะมีปัญหาได้นะครับ วิธีการจะดูว่าจะต้องผ่าหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็คือการติดเชื้อไปแล้วเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับเกิน6 ครั้งต่อปี อันต่อไปก็คือมีลักษณะของ สะดุ้งตื่นมาเหนื่อยหอบกลางคืน นะผมพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาอังกฤษแล้วกันนะเอาพูดภาษามนุษย์ง่ายๆนี่แหละนะ เวลาหลับ นะครับเด็กที่ต่อมทอนซิลโตหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยจะนอนกรนหายใจเสียงดังครับ แล้วเวลานอนหลับสนิทแล้วเนี่ย อะไรมันก็หย่อนไปหมดนะครับมันปิดทางเดินหายใจนะครับทางเดินหายใจก็จะน้อยลง นะโดยเฉพาะต่อมทอนซิลมาทำให้มันเล็กมากขึ้นนะก็จะหายใจเสียงดังมากขึ้น นะพอหายใจเสียงดังมากขึ้นมากขึ้นนะครับถ้าจะถึงผ่าตัดก็คือแบบนี้ หายใจเสียงดังนะครับสักพักหนึ่งเสียงเบาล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 ง จนเงียบ นะอันนี้คือตอนหลับนะ สักพักหนึ่งตื่นสะดุ้งเหนื่อยขึ้นมา แล้วก็เหนื่อย อย่างนี้แหละครับ มีครั้งเดียวเนี่ยก็ผ่าได้แล้วครับต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรัง เพราะอะไรเพราะว่าอันนี้คือลักษณะของการที่สมองขาดออกซิเจนนั่นเอง แล้วถ้าเป็นในเด็ก นะครับแล้วเป็นบ่อยๆเข้าเนี่ยสมองขาดออกซิเจนบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับ สมองพัฒนาการไม่ดี เชื่องช้า ไม่ฉับไวไม่กระฉับกระเฉงการใช้งานของสมองก็จะสูญเสียหรือว่าก็ลดลงนั่นเอง นะก็คือง่ายๆคือความเฉลียวฉลาดจะลดลง ลดลงมากกว่าอาการชักจากไข้สูงแล้วชักด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรนะครับที่ทำให้ออกซิเจนในสมองเนี่ยมันไปน้อย ที่เห็นมากที่สุดก็คือเรื่องของการมีต่อมทอนซิลที่มันโตมากขึ้นนี่เอง นะครับเพราะฉะนั้นเด็กนะครับที่ป่วยบ่อยๆต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยๆนะครับลองดูสิครับว่าลูกคุณหลานคุณหรือตัวคุณเอง <laughs> มีอาการอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นะถ้ามีนะครับโอ้โหไปผ่าเลยครับ ไปให้หาคุณหมอหูคอจมูกนะครับถ้าเกิดว่ามีสิทธิ์บัตรทองก็ไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดก่อนแล้วก็ให้เขาส่งตัวไป ที่โรงพยาบาลที่มีคุณหมอหูคอจมูกที่พร้อมจะผ่าตัด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ป้องกันการเจ็บป่วยในระยะยาวได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ลูกหลานนะมีสติปัญญาความเฉลียวฉลาดมากขึ้น เพื่อให้อนาคตมาดูแลประเทศไทยต่อไปนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากดูด้วยนะครับแล้วมีอยู่คนหนึ่งนะนี่คือตัวอย่างนะครับในฐานะที่ผมเป็นหมอเด็กมานานเนี่ย ผมบอกแม่ เขามีอาการแบบเนี้ย ก็คือหลับไปแล้วหายใจเสียงเบาลงเบาลงจนเงียบไปจนหยุดหายใจเนี่ยนะ แล้วสะดุ้งตื่นมาเหนื่อยกลางคืน อย่างเงี้ย โอ้โหเกือบทุกวันเลยครับ นะผมเลยบอกว่าอ่ะถึงเวลาได้จะผ่าตัดแล้วครับ ปรากฏว่าคุณแม่ก็ไปฟังใครไม่รู้ครับ แล้วก็หายต่อมไปเลย ไม่มาหาผมเลยนะ อาจจะไปหาคุณหมอท่านอื่นที่โรงพยาบาลอื่นก็แล้วแต่ ปรากฏว่าปีหนึ่งผ่านมา เรียบร้อยเลยครับน้องมาอย่างนี้แหละ เหมือนเอ๋อไปแล้วนะครับ คือเหมือนสติความปัญญาความเฉลียวฉลาดมันลดลงไปแล้วนะ อย่าให้เด็กไทยเป็นแบบนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูลูกหลานคุณนะครับว่าเฮ้ยต่อมทอนซิลเขาโตมากหรือเปล่านะถ้าเกิดโตมากนะครับไปผ่าตัดนะครับนะผลข้างเคียง น้อยมาก นะเพราะว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์นะมันเหมือนคล้ายๆว่ามีพยาบาลมีหมอดมยานะครับมีคุณหมอเนี่ยช่วยจูงมือเด็กข้ามถนนอันนี้คือความเสี่ยงของการผ่าตัด ก็ข้ามไปก็ข้ามไปถึงฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็เดินกลับมา จูงกันมากลับเดินข้ามถนน เนี่ยความเสี่ยงของการผ่าตัดแค่นั้นเองครับ โอกาสที่จะเกิดอะไรฮะรถชนเป็นไงฮะโอ้โหน้อยสิ นะเพราะอะไรฮะโอ้โหมีจูงกันหลายคนไง นึกภาพออกใช่ไหมครับนะนี่คือความเสี่ยงของการผ่าตัดช่วงขณะผ่าตัด ความเสี่ยงพอๆกันนะครับ แต่หลังจากนั้นอาจจะมีเลือดออกนิดๆหน่อยๆบางทีออกแล้วไม่หยุดอาจจะเข้าห้องผ่าตัดซ้ำอีกที ไป stop bleed หรือว่าทำให้เลือดมันไม่ไหลออกมาอันนี้ก็คือต้องอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วครับจนคุณหมอก็มั่นใจว่า เลือดไม่ออกแล้ว กลับบ้านได้แล้วอย่างเงี้ยนะมันก็จะไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายเลยนะของการผ่าตัดต่อมทอนซิล นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับใครที่มี คนรู้จักนะครับคนที่คุณรักนะ ป่วยบ่อยๆนะเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับว่าป่วยบ่อยอาจจะเป็นจากการที่เด็กแพ้นมวัวด้วยหรือเปล่า นะเพราะเด็กยุคนี้เนี่ยคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์เนี่ยไปกินนมวัวเยอะ นะเนยชีสขนมเบเกอรี่ ไอตัวผงที่มันมีผสมนมวัว ช็อกโกแลตโกโก้ชาเขียวนมเปรี้ยวโยเกิร์ตคุกกี้พิซซ่าไส้กรอกชีสแล้วคุณแม่กินเยอะๆช่วงตั้งครรภ์ มันสามารถกระตุ้นนำให้น้องเนี่ยป่วย แพ้ป่วยบ่อยๆจากการแพ้นมวัวได้นะครับ เพราะเด็กเนี่ยกินนมวัวตั้งแต่เด็กๆจนถึงโตเนี่ยถูกต้องไหมครับนะแล้วเด็กที่แพ้นมวัวส่วนใหญ่ก็จะมีอาการอย่างนี้ครับ แพ้แบบนิดๆนะทุกขณะที่กินนมวัวภูมิต้านทานตก นะตอนนอนกลางคืนตอนที่ไม่ป่วยเนี่ยอาการก็คือหายใจจะเสียงดังคลืดคลาดคลืดคลาด นะเหมือนนอนกรนเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคุณหมอบางคนบอกอ๋อ อาจจะมีต่อมอะดีนอยด์โต จริงๆแล้วแพ้นมวัวนะครับ <laughs> ลองดูนะแพ้แบบนิดๆอีกอันนึงนะครับที่จะ confirm ก็คือการที่มีฟันงอกก่อนอายุ1ขวบ บางเด็กบางคน 4-5 เดือนเอาแล้วงอกแล้วฟัน นะอันนั้นก็คือลักษณะของการที่แม่กินนมวัวและส่วนประกอบของนมวัวเยอะเกินไปช่วงตั้งครรภ์นั่นเองนะครับ อาการอีกอย่างหนึ่งของเด็กนะครับที่แพ้นมวัวนิดๆเนี่ยก็คือนอกจากนอนหายใจเสียงดังนอนกรนแล้วเนี่ย ก็คือนอนดิ้นครับ ดิ้นพลิกไปพลิกมากระสับกระส่ายเหมือนหลับไม่สนิทอันนั้นคือลักษณะของเด็กที่แพ้นมวัวและทำให้ป่วยบ่อย นะเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีลูกเด็กเล็กแดงแล้วป่วยบ่อยต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยลองดูสิครับว่าส่วนใหญ่จะแพ้นมวัว หรือไม่ก็ไข่ นะต้องถามคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์ว่ากินไข่เยอะหรือเปล่านะครับบางคนกินวันละเป็น10 ฟองก็มี นะครับแล้วก็คลอดมาก็แพ้ไข่จริงๆนะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะเมื่อวานนี้รู้สึกต้องขออภัยด้วยในปริซึมเนาะปรากฏว่ามัน ในช่องสีแดงมันขึ้นไม่ได้มันเสียยังไงไม่รู้ครับผมก็เลยเอาที่อยู่ในตอเนี่ยมาลงใน ช่องสีแดงนะแต่ก็เป็นในรูปของวิดีโอ นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนหลังก็ลองไปดูได้นะครับของในไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องของความหวังของโรคมะเร็งกับรางวัลโนเบลนั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะเรื่องของการเกิดต่อมทอนซิลอักเสบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยควรจะทำให้ภูมิต้านทานเราสูงขึ้น การที่จะทำให้ภูมิต้านทานเราสูงขึ้นในเด็กหรือว่าคนโตก็แล้วแต่ ก็คือทำตรงกันข้ามอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นะใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือฟังไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปฟังอีกทีแล้วกันนะครับแต่จะทานอะไรที่มาทำให้ภูมิต้านทานสูงขึ้นก็คือทานของเปรี้ยวมากกว่าของหวานครับ ทานผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษสารเคมีเนี่ยมากกว่าไข่กับเนื้อสัตว์ เนี่ยพวกนี้ภูมิต้านทานจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทานโปรไบโอติก นะหรือว่าจะเป็นกิมจินะครับหรือว่าจะเป็นอะไรอย่างอื่นที่มันมีตัวโปรไบโอติก ก็จะทำให้ภูมิต้านทานของคนไข้สูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการเสริมอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับบางคนก็ออกกำลังกาย นะหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตื่นเช้ามาโดนแดดนะครับสักครึ่งชั่วโมงอ่อนๆนะแล้วก็เหยียบพื้นดิน อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังอยากจะทำให้มันแข็งแรงมากกว่านี้ ป้องกันไข้หวัดการเจ็บคอนู่นนี่นั่นก็อาจจะดื่มน้ำต้มยำ นะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมหัวเล็กนะครับ เอามาอย่างสักละกำมือนะครับแล้วก็ทุบๆหมดแล้วแล้วก็ต้มในน้ำเดือดสักลิตรครึ่งนะครับอย่างละกำมือเนี่ย นะ ลิตรครึ่งให้เหลือ ครึ่งลิตร แล้วก็ทานสักประมาณสัก ครึ่งแก้วนะต่อวันนะพอแล้วครับ มันก็จะช่วยทำให้ภูมิต้านทานในการป้องกันไข้หวัดสูงขึ้นนั่นเอง เพราะว่าไอ้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมันเป็นฤทธิ์ร้อนหมดเลย มันก็จะช่วยทำให้เรา ร้อนมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นไข้หวัดเชื้อไวรัสก็จะน้อยลง แล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะด้วยถ้าไม่มียาและสารเคมีสารพิษนะครับ มันก็จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยแต่ในคนที่ขี้ร้อน ทานไม่ได้ครับ เพราะอะไรฮะเพราะทานแล้วจะยิ่งร้อนมากขึ้นนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็ไปกิน ฤทธิ์เย็นอื่นนะเช่นรสเปรี้ยวต่างๆนะหรือว่าน้ำมะนาวต่างๆที่ผมเคยกล่าวไว้นั่นเองก็จะช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้นนะครับ เอาละประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะคุยยาวจนเกินไปนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ต้องขออนุญาตงดไลฟ์1วันนะในเรื่องของการตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์แล้วก็ทบไปถึงสัปดาห์ พฤหัสหน้าแล้วกัน รวบ2สัปดาห์เลยนะครับแล้ววันศุกร์ก็มาเจอกันใหม่ตอน สองทุ่มครึ่งเรื่องของ วิเคราะห์ผื่นผิวหนังในตอนที่68นะจะเป็นรูปภาพแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมือนของคุณหรือเปล่าครับ เดี๋ยวทักทายกันหน่อยเนาะป้าเบนเนาะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอพรุ่งนี้ไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอออกตรวจไหมคะขอบคุณค่ะขึ้นทางด่วนฟรี พรุ่งนี้อยู่ตรวจครับนะ แล้วก็ตอนเย็นไม่อยู่นั่นเองครับก็คือหลังจากเลิกงาน คุณนิมิตสวัสดีครับ คุณกระต๊อบใช่ไหมบอกว่าคุณหมอครับวันนี้ปรึกษาออนไลน์ เป็นเชื้อรารักแร้หน้าอก หยุด ทาครีมเชื้อรา รอทานแต่ยาคุณหมอ แล้วเราจะสามารถใช้อะไรระงับกลิ่นกายได้ครับ เป็นคนเหงื่อออกมีกลิ่นกายอ๋อ ผมแนะนำให้ใช้ตัว สารส้ม ลองดูก่อนนะลองพื้นที่เล็กๆก่อนนะบางทีเราอาจจะแพ้ก็ได้ ถ้าพื้นที่เล็กๆแล้วใช้ได้ก็ใช้ได้เลย ครับ แต่ผมมองว่าของคุณกระต๊อบน่าจะ ขี้ร้อน นะครับก็คงต้องลดอาหารฤทธิ์ร้อน แล้วเพิ่มอาหารฤทธิ์เย็นมากขึ้น ที่ไม่แพ้ไม่แสลง ไม่หวานไม่สารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้าน เดี๋ยวลองดูตัวอย่างดูแล้วกันนะอาจจะต้องทานผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษมากขึ้นนั่นเองนะทำให้ ฤทธิ์เย็นนะเดี๋ยวไปหาข้อมูลใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์ว่าอาหารฤทธิ์ร้อนอาหารฤทธิ์เย็น ก็ตามนั้นเลยนะครับก็จะทำให้เหงื่อออกน้อยลง นะไม่เชื่อลองดูก็ได้นะครับลองดูสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็เห็นผลแล้วครับนะ ไม่มีใครถามอะไรอีกแล้วมั้ง คนขี้ร้อนนี่ ผมเคยเป็นนะผมเป็นอยู่นะครับบางช่วงบางคราวนะครับ มันจะมีปัญหากับคนที่อยู่ข้างๆเวลานอนด้วยกัน อีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นไงฮะ ขี้หนาว นะ อย่าเปิดแอร์แรงหนาว นะครับ ส่วนผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นไงขี้ร้อน โอ้เปิด22ยังร้อนอยู่เลยนะอะไรบางคน นะครับบางคนก็บอกเออก็นอนเปิดผ้าสิไม่ต้องห่มผ้าอ้าว เดี๋ยวก็ ร้อนไปอีก นะครับบางคนก็หนาวไปอีกนะเพราะว่าไม่ได้ห่มผ้า นะครับ เพราะฉะนั้นมันผมเคยพูดคลิปอยู่แล้วแหละนะต้องให้มาจูนตรงกันนะ คนขี้หนาวก็ให้ร้อนมากขึ้น คนที่ขี้ร้อนก็ให้ลดความร้อนลงมา ให้มันอยู่พอดีพอดีที่ประมาณสักอุณหภูมิ25 26 27ประมาณนี้ นะครับ เคยคุยไว้แล้ว ป้าเบนบอกว่าวันที่24คุณหมอออกตรวจไหมอยู่ครับอยู่เพราะว่าผมหยุดไปแล้วนะเดือนตุลาเนี่ย หยุดไปตั้งแต่วันที่1ถึง7ไปแล้วไงครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมจะอยู่ตลอดเลยทุกวันนะ ไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยครับแต่ก็อยู่ก็คือ9 โมงเช้าถึงบ่าย 3เนี่ยอยู่แน่ๆนะครับให้มาช่วงนี้ครับไปฟังใครคนอื่นนะเช่นเจ้าหน้าที่บอกเออหมออยู่ถึง6 โมงเย็น หมออยู่ถึง4 โมงอย่าไปเชื่อเขา เพราะเคยบอกผิดพลาดมาแล้วครับ ผมลง 4:30ปรากฏว่าอ๋อมา5 โมงก็ได้หมออยู่ถึง6 โมง เคยเจอแล้วนะครับนะปรากฏว่าคนไข้มา4 โมงเย็นโอ้ทันเจอผมพอดี ผมก็ลงเวรตอนนั้นก็คือ4 โมงกว่านะปรากฏว่าผมก็แหมไม่รู้จะพูดยังไง ผมก็เลยบอกให้เจ้าหน้าที่ครับ บอกเลยครับว่าผมอยู่เนี่ย9 โมงถึงบ่าย 3ทุกวันที่อยู่นะให้มาในช่วงนี้ อยู่แน่ๆนะครับบางคนบอกโอ้โหหมอ เคยมาตอนเช้า7 โมงกว่าเจอหมอ ก็เลยมาเลยปรากฏวันนั้นผมอยู่เวรนะครับก็คือมา9 โมง เรียบร้อยครับรอประมาณก็2 ชั่วโมงครึ่งครับ อันนี้มีมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นมาที่ชัวร์เลยก็คือ9 โมงถึงบ่าย 3นั่นเอง อันนี้ก็จะอยู่แน่ๆครับ เอาละครับประมาณนี้นะใครไม่มีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยว วันศุกร์นะวันศุกร์ในพรุ่งนี้งดไลฟ์1 วันนะครับวันศุกร์เจอกันใหม่ตอน 2 ทุ่มครึ่งเรื่องของการวิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่68จะเป็นรูปภาพแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราคุยกันและเจอกันนะครับใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ อยู่สิป้าเบนก็เมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่า ผมหยุดลาพักร้อนไปครบแล้ว นะแล้วทุกวันนี้ก็จะอยู่ตลอดแล้วล่ะนะจนถึงสิ้นเดือนนะครับยกเว้นวันที่1 2 3 พฤศจิกาเนี่ยไม่อยู่ นั่นก็คือลาพักร้อนนะในเดือนหน้านั่นเองครับ ใครที่ดูผมอยู่นะปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ เอ๊ะป้าเบนนี่สงสัยต้องไปใส่เครื่องอุปกรณ์ ให้ฟังเสียงที่หูแล้วเนาะ <laughs> มาที่โรงพยาบาลนี่โอ้ยต้องแบบพูดเสียงดังใส่หูกันนะ
คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริงที่